สิบห้า ความจริงอันน่าทึ่งของวาฬสีน้ำเงิน ที่จะทำให้คุณอึ้งในความยิ่งใหญ่ของมัน เชื่อว่าหลายๆ คนคงรู้จักวาฬสีน้ำเงินตั้งแต่ในสมัยเรียนแล้ว ว่ามันเป็นสัตว์ที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลก แต่ยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณยังไม่เคยรู้เกี่ยวกับวาฬสีน้ำเงิน ส่วนจะมีเรื่องอะไรบ้าง วันนี้เพชรมายาจะขอพามาชมกัน หนึ่ง. วาฬสีน้ำเงินเป็นสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ไม่ใช่แค่ในยุคปัจจุบัน แต่มันตัวใหญ่ที่สุดตั้งแต่โลกนี้ถือกำเนิดมา ไม่มีสิ่งมีชีวิตไหน แม้แต่ไดโนเสาร์ที่จะใหญ่กว่ามันอีกแล้ว สอง. วาฬสีน้ำเงินที่ตัวใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยพบมา มีความยาว สามสิบเอ็ดจุดสอง เมตร ซึ่งยาวกว่าสนามบาสเกตบอลขนาดมาตรฐานเสียอีก สาม. น้ำหนักของวาฬสีน้ำเงินเมื่อโตเต็ม อาจมีน้ำหนักสูงถึง สองร้อย ตัน สี่. เพียงแค่ลิ้นของวาฬสีน้ำเงิน ก็มีน้ำหนักพอๆกับช้างหนึ่งตัว ห้า. หัวใจของวาฬสีน้ำเงินมีขนาดพอๆกับรถยนต์หนึ่งคัน และเสียงหัวใจเต้นจะได้ยินไปไกลถึง สามจุดสอง กิโลเมตร หก. เส้นเลือดของวาฬสีน้ำเงินมีความกว้างพอที่จะส่งมนุษย์ลงไปว่ายน้ำได้ เจ็ด. ครีบหางของวาฬสีน้ำเงินมีขนาดกว้างกว่าปีกของเครื่องบินโดยสารขนาดเล็ก แปด. ลูกวาฬจะกินเฉพาะนมแม่ที่มีไขมันสูงถึงร้อยละ สี่สิบ มีน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นชั่วโมงละ สี่ กิโลกรัม เก้า. วาฬสีน้ำเงินจะตัวใหญ่โคตรๆแต่มันกลับกินเคยที่มีขนาดเพียง หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร และแพลงก์ตอนที่มีขนาดเล็กจิ๋วเป็นอาหาร สิบ. ถึงแม้ว่าวาฬสีน้ำเงินจะกินสัตว์เล็กจิ๋วเป็นอาหาร แต่ปริมาณที่มันกินอาจมากถึง สี่สิบ ล้านตัวต่อวัน สิบเอ็ด. ท้องของวาฬสีน้ำเงินสามารถจุอาหารได้มากถึง หนึ่ง ตันในการกินครั้งเดียว สิบสอง. วาฬสีน้ำเงินเป็นสัตว์ที่ส่งเสียงร้องได้ดังและไกลที่สุดในโลก โดยดังไปไกลถึง พันหกร้อย กิโลเมตร ในลักษณะของคลื่นเสียง หรือเป็นระยะเกือบเกือบเท่าไทยไปฮ่องกงได้เลย สิบสาม. อายุโดยเฉลี่ยของวาฬสีน้ำเงิน อยู่ราวๆ แปดสิบถึงเก้าสิบ ปี โดยตัวที่มีอายุมากที่สุดเท่าที่เคยค้นพบคือ ประมาณ ร้อย ปี สิบสี่. ตามปกติแล้ว วาฬสีน้ำเงินจะว่ายน้ำด้วยความเร็ว แปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่พวกมันสามารถเร่งความเร็วได้สูงถึง สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สิบห้า. วาฬสามารถพ่นน้ำได้สูงถึง เก้า เมตร หรือประมาณตึก สาม ชั้นเลยทีเดียว